โอ้แม่ถาหำวิวจะเนี่ย
มาอาเพชร
เอ้
จะมุขาไม่ใช่นะ
หำวิจะงอเพเดเดเดเพสีนอล
อาเพชรกาลนเทลอาเพชรกัน
งอ จะคำกาแม่ถาจะ จะจะนอนนาเตียวละเนเว
เออคือจะนั่นนั่น จะนั่นนั่น
ฮัลโหลหนูว่าเพสีเดออเวกาเวเวเลย
เออ เพชรนั่น
งอเพสีอเวกาเวเว อาเพสีอเวเวจ้าละแม่
อาคุลีอาจารย์มา
ฮัลโหลอาเพสีอเวกาเวเว งออาเพสีงอมอปุลา ฮัลโหลงอ
我说在那里？
ชงอปงอเสงองอ วิดีโอถอยงอตาเตเสพิเชเลทสะชอเตปงงอ งอ
我哩啥给来不是夸的，
ชงอปงอ ชงองอวิดีโอถอพิเชถอสะงอสะ เตปงอเตนีเส โอ้งอหนูอาจารย์อาจารย์เลี้ยวขัดอะไรเสียล่ะ
哎，在那那呢？
ที่คอข้างนอกข้างนอกเตเลยเลยเลย
哎，我错。
ไม่ถามวิวเจกาเตกลาละ
这拍他呢？
โอ้แล้วเบ็ดเตเตเรามามา
拍他呢？咋多卡位草这样的？
ถ้าเจ้างอ
这是弄的那个看嘛？
กระต่ายนะคะกระต่าย กระต่ายมีตัวหนึ่ง rabbit right here.
那那个，
Rabbit have to go to the garden. Look. Rabbit, rabbit.
这个是这样，我怎么个？来的。
กระต่ายนะคะกระต่ายอยากจะเข้าสวนครัว คู่คนลูกก้าวเจปะตาย เงาะ
那那我
เงาะ โอ้ ไม่ถาแต่จ่าลิดาจ้าเรามาแต่จ่าลิเพื่อจะจ้าจ้าแต่จ่าดาจ้าเราไม่หล่ะแหละ โอ้ย ต้นฟักทองนะ น่าจะเก็บไป
我这包肥的把这个他个他
น่าจะ ทำ
我这个
ต้มน่าจะไปต้มกินนะแม่ โอ้งานแม่ทางหน่อย อาเพไม่จ้าเราลาหัวเพสี อืมงอ
啊，在嘎卡个红来，你看。
อืมชงปลางอไม่เท่าหาถอละ แค่โอ้ เอ๊ะเยอะ เอ๊ะ one two
就这个哎，
โอเค โอ้งอเพเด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 
阿呸！
ฮัลโหลโนวิอาซาเจเกมจ้าเราคอนลุ
这我的，
ฮัลโหล
我做阿呸做，
โอ้โห
我你这个做啊，你这么说的。
ฮัลโหล โอ้ข้าวโพดก็เกือบจะได้กินแล้วแม่
我们。
Sweet corn almost ready, look. Hot pepper, everything. Ooh. Oh, oh. Oh, look at corn. ข้าวโพดครับข้าวโพด Oˇ, a shaꞈ mvuh teˇ pawˆ suh peuˬ law mehˍ a miˇ-oˬ. Oˇ, meuꞈ nyi keh, meuꞈ nyi keh awˬ buiˇ uiˍ jaˇ law mehˍ meh htaꞈ. มัน โอ้ย โอ้ย Oˇ, a shaˉ ceh, a shaˉ ceh ngawˬ a lo, a shaˉ ceh shaˍ leh keh cawˬ law. Ừ hừ. โอ้โหย Oˇ, meh htaꞈ ve, meh htaꞈ ve ngaˬ awˬ caˍ hpaˇ hpaˇ kehꞈ nawˉ ceˇ baˬ leh kehꞈ. Ngaˬ meh htaꞈ a miˇ awˬ ngaw hk'a k'awˇ shiˍ meh jaˇ law haꞈ. Oˇ, ngaˬ tcuh k'aw caˍ laˬ meh htaꞈ chi tcuh k'aw caˍ e. Oˇ, meh htaꞈ hk'a k'awˇ shiˍ sha laˬ hpehˇ laˬ.
我是阿片呢，买意思咯。
A lo a sha keh g'a daꞈ ve, sha maˇ keh g'a daꞈ ve.
路可可呢，那个，
Shaw suhˉ naˍ.
啊，说些。
Oˇ, ngaˬ hpuiˇ mvuhˇ shiˍ keh nawꞈ law. Hpuiˇ mvuhˇ shiˍ keh nawꞈ law nehˬ.
那个是里面了，
Hpuiˇ mvuhˇ shiˍ nehˬ keh nawꞈ jaˇ law.
他那边这些。
Oˇ, a tehˬ shiˍ le. A lo maw, ngaˬ sheˍ a g'awˇ keh g'a daꞈ ve maw. Mehˆ le shaˉ laˬ chehˇ ve a nawˉ keh g'a daꞈ. A lo, a hpehˇ keh awˬ ve g'a ve hpo lehˬ. Chaw teˇ hk'aˇ te mvuhˇ kaꞈ. Uˇ, งามหลายเนอะ แม่เนอะ งามหลาย A lo, a hpehˇ shiˍ keh. Ngaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ leh daꞈ jaˇ la hpaˇ hpaˇ kehꞈ.
我阿个
Our garden สวนครัวของเรานะครับ อืม
我我我可啥那去老在了去，
อืม
ที่เจนี่เจตาเลยอะหมอที่
เอ
นะ我จะขาละ
อามันงงอละให้งามิสิแช่
ขาโลจ้าเราก็สมัย
แม่รู้ว่าอะไรคืออะไรโอเคชิปุลาปะเช
ฉาไม่ติงอาก็น่สิละ我ฉาไม่ติงอาข้าเพกก็ขาละ
ยอละ
หมอติลูอาจารย์ตัว我ฉา
กาจ้าลอละ
อาจารย์หอย
อือฮึ
ติลูก็ขาละ
ไม่ด่าจ้าด่าจ้าชินี่เขา
หมอฉาไปเฮ้
อาปแพกด่าจ้าแม่แม่เท้าฟอจ้าตัวเวบายคุยก็นาราจีจี
这个人啊，啊，铁的这个嘿，你没你的呢？你打你要做那你的，哎，这个就那些好个，那拍啊拍着，
好我这好我我。
好个拍来呀。